ເຮົາຊິໃຫ້ແມ່ມັນສະຫຼົບແລ້ວເຮົາຊິແກະເອົາ ບໍ່ຫຼຸດອອກມາ ອ່ະ ສະບາຍດີທັກທາຍເນາະ ທັກທາຍ เอฟ ซี ຊ່ອງເມືອງລາວມັກມ່ວນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາມີພາລະກິດຊິໄປ ໄປເອົາຕໍ່ກັນເນາະ ຫຼືວ່າໄປຕີຮັງຕໍ່ນັ້ນເອງ ດຽວເຮົາຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປ ໄປເບິ່ງເນາະວ່າເຮົາຊິເປັນແບບໃດເນາະ <laughs> ຕິດຕາມລຸ້ນນຳກັນວ່າເຮົາຊິສາມາດເອົາໄດ້ບໍ່ ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍເປັນປະສົບການຄັ້งแรกຄັ້งทำอิฐเนาะพี่น้องเฮาไปไปลุ้นนำกันว่าเฮาสิเอาได้บ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน เฮาเห็นนั่นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปอะนะอยู่ใน YouTube อะนะก็เลยอยากมานำแนวมาลอกเลียนแบบ ไปผ่านย่างก่อน มาลอกเลียนแบบจังนำแนวลองเบิ่งมันสิสิเฮ็ดได้คือเขาเจ้าบ่นะ ไปเบิ่ง เห็นเขาเจ้าเอาน้ำมันแอดซังใส่สำลีชุบๆแล้วก็ปิดหูมันเนาะ เฮาสิมาลองเบิ่งสิได้บ่ อันนี้หางต่อพี่น้อง หางต่อหางใหญ่ๆเลย เพราะว่าเราอยากเอาเอาแล้วอยากทะนุถนอมไว้เนาะ อยากถนอมไว้ไว้เอาอีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นนะ บ่อยากให้ตีบ่อยากบ่ได้เอาไฟจูดเด้พี่น้อง หางใหญ่ๆเลยเห็นบ่ กะเบิ่งหูเด้จ้า บ่ใหญ่กันหูว่ะล่ะ น้ำมันบ่น้อยว่ะ อาจว่าเอาแน่เลยได้ล่ะ มันคือมีตีลี่อยู่ซะ นี่เริ่มมีเสียงละ โอ้ผู้ลองคาราโอเกะก็ได้ ระวังมันออกได้ เอามือจับไว้ก็ได้นะที่พี่นะ ເຮົາຊິໃຫ້ແມ່ມັນສະຫຼົບແລ້ວເຮົາຊິແກະເອົາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົ້າ ມັນຄືຫຼຸດອອກມາຊັ້ນກະ
แตก
ຮະ
แตก
ມັນແຕກເອົາມຶງຢູ່ເຂົ້າ
ดับไม่โคมนะ ไปหามึงพูดเลย
ຕອນນີ້ແມ່ມັນ ແມ່ຕໍ່ເນາະ ບໍ່ແມ່ນແມ່ມັນ ແມ່ຕໍ່ກຳລັງງຽບແລ້ວ ດຽວຊິຖ້າໃຫ້ມັນງຽບສະໜິດພຸ້ນແລ້ວເນາະ ເຮົາຈັ່ງຊິແກະຮັງມັນ ຮັງຕໍ່
มีดนี่คือว่าบุกเข้าค่ะ หุ่นดับอยู่รถไฟของคนน่ะดับ
ດຽວກູຈະໄປນັ້ນ ອັນນີ້ພາຊະນະທີ່ເຮົາກະກຽມໄວ້ເນາະ ມັນຊິມີຕົວອ່ອນໃຫ້ເຮົາບໍ່ນີ້ ແຕ່ວ່າແມ່ທີ່ມັນຫຼຸດອອກມາຈາກຮັງກໍຍັງບິນຈັດແຈດຈັດແຈດຢູ່ລຸ່ມນີ້ ແຕ່ວ່າມັນຂິວນ້ຳມັນແລ້ວມັນບໍ່ບິນແຮງປານໃດ
เรียบร้อยเลยเด้อ
ເອົາເລີຍ ແກະເລີຍ ແກະເລີຍ
แม่มาเสียง
ອືມ ໂອ້ຍ
ดับดับดับ
ຕາຍເບິດແລ້ວເນາະ ອັນແມ່ຕໍ່ກູຫັ້ນເນາະ ກູແຮງບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຕາຍ ບໍ່ບິນແລ້ວ ບໍ່ບິນແລ້ວ ປະໄວ້ດົນ ແລ້ວມັນຊິ ຕາຍກະ
ເຄາະ ຄ່ອຍ โพดบ่สะเทือนอีก
ງຽບແລ້ວເນາະ ງຽບແລ້ວ ເອົາເລີຍ
มือก็มีถุงเดียวนะไม่ใช่เป็นยังชนะกูได้
ເອົ້າ
เยียงดันกันติ
ມືເດີ ໜຶ່ງ ໜຶ່ງໂຕ ສອງໂຕຢູ່ນີ້ ທະຫານ
ไม่เดี๋ยวละพี่
ນີ້
มัดดู
จูดแม่อากาศอย่าสูบที่มา
มัดดู บอกอันนั้นเข้ามามัดดู
ມາ ມາດູ ລອດໄວ້ ແມ່ ມັນຊິຕາຍ
อย่าสูบอย่าทิ่มหรอวะ
ແມ່ມັນຊິຕາຍໄປກ່ອນ ເອົາ ເລີ່ມແກະກັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດເດີ້ ຄັນມືມັນສັ່ນກໍໄດ້ ເບິ່ງດູລະ ມີໂຕໃຫ້ອ່ອນບໍ່ລະ ເຫັນບໍ່
เสื้อกูจะทำ
ມີໂຕຢູ່ກະ ເບິ່ງດູ
อืม
ມີໂຕອ່ອນບໍ່ ເອີ ໂຕອ່ອນເຕັມເລີຍພີ່ນ້ອງເຮົາ ໂຕອ່ອນເຕັມເລີຍ ເດີ້
ยังมาถึงดู
ປາດໄປດຽວເລີຍເຫລອ
อืม
ເອີ ຈົ່ງໄວ້ມັນທ່ານໜຶ່ງ
ยังเท่าไหร่ดู
ມັນນັ້ນລະແກ້ວເທື່ອລະນັ້ນເດ້ ແກ້ວເທື່ອລະທ່ານ
งามปานนี้
โอ้โหดเกินก็ได้มาจับแขนเสื้อกันเบิ่งดูนี่
งามปานนี้บ่ได้
เอาเทื่อละท่านไหม เร่งได้ก็ได้แล้วมันนั่นแม่มันตื่นนะ
เนี่ยมึงดู เนี่ยมึงทำสิ ข้างใน
เอาได้ปะ เมตอดสุ่มที่มันอ้อมันนอก
ไม่ตกหรอก
เมตออยู่
โอ้ยท่านบ่ทันได้เตะได้กลัวเลย
ยาวๆ เออมันก็ซ้ำนี่แหละคันมันปลาไปนี่มันสีดำเนี่ยวะ โอ้ยทึกตัวมันเอาหน้ากาย ทึกตัวอ่อนมันเบิดแล้วน่ะมีดมันมีดทึก
ที่ต้องขาใหม่ ไม่
แจ้งได้บ่แจ้งได้ก็อุตส่าห์เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ดูดู
ไทยยามเมื่อคืนอุปกรณ์ก็บ่พร้อมเลยนะ โอ้ตัวอ่อนมันเก็บเอาได้เก็บเอาได้มือโต้เอาได้ มือโต้เราไปใส่สามเสียดายของ ส่วนที่ได้
ตามกูตัวเข้ามาใกล้กูได้ไหม
<laughs>
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
โอ้มันแตกมันหักอ่ะ นี่มันง่ายขึ้นกับบอสแล้วก็ได้ โอ้มันใหญ่นั่นแล้วก็ได้นะมันเลื่อนสาม จงไว้รถท่านถึง
ขาใหม่
บ้านใหม่ที่บอกนะ
อืม
เกเอาไหมหักออกตัว
โอ้หักมันก็พังหมดแล้วนะ
วะ
อืม
ค่อยจับได้สนบีบโตนแตกนะ
โอ้เธอน้อยเอาเนาะ
อืม
แตกก็จะห่วง
เอาชีวิตแตกของบีเอาเนาะนี่โตมันเหี้ยท่านตัว โอ้ก็แพงขนาดนี้นะ ระวังระวังจงไว้ทางถึง
มึงดูยำดู
ตอมล่าเด้อ ตอมกูเด้อ อ้อเอาตอนนั้นอ้อแล้วก็ มึงข้างนี้เอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็ปาไว้
เอาสิยิงเบิดล่ะ
เด้ข้างนี้ดิ เนี่ยตัวเนี่ยเครื่องลำไม้นะ เครื่องลำไม้นี่ ท่านที่สองนะ
นี่วะ
อืมข้างนี้นะกับซ้ายนี่ จะจงแต่ท่านถึงกันแล้ว ยังอีกนะบ่ทันเบิดอีกนะ เอามันเบิดทันตอนนั้น
ไม่ห่านกันเลยเนาะ เนี่ยจะการคอ <laughs> ตื้นไปบางบาดอยู่
อันนี้แม่ ต่อที่มันตกลงนี่เนาะ ที่มันตกลงเดี๋ยวมันก็ฟื้นนะพี่น้อง คือเราบ่ได้ทำลายแม่มันบ่ได้ฆ่าแม่มันนะ เดี๋ยวมันฟื้นมันก็สิขึ้นไปสร้างหังอีกให้เรากินตื้มอีก อ่ะไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าผลงานของเราได้น้อยได้หลายส่ำใดไปเบิ่งนำกัน
จับอยู่ห่างมันน่ะเฮ็ดแล้วแม่
อ่าอันนี้ อันนี้ผลงานเขาเนาะเต็มชามเลยพี่น้องเขา ผลงานเด้อนี่เด้อผลงานเด้อ
ทางมันขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวเขาสิง่ายให้เบิ่ง
อืมตัวนี้ถ่ายบ่ได้
อันนี้ผลงานนะพี่น้องเขาเอามาให้เบิ่งแบบ
แกดู
ให้เบิ่งแบบจะๆกันเลย อันนี้คือผลงานที่เขาเอามา ได้จากท่านหนึ่ง
ตัวบ่ให้มันแน่นปานใด
หนึ่งสอง เขาเอามาสามท่านเนาะ มันก็จะมีอยู่ประมาณสี่ท่านห้าท่านห้าท่านกับท่านนี้
ถ้าเป็นเดือนสิบ
แต่อันนี้มันก่อใหม่
เป็นเดือนสิบนี่มันก็ที่มันก็ที่เอาใส่นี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 ่ อันนี้บ่มีเด้ โอ้มันอย่างไข่อยู่นี่เป็นเม็ดขาวๆนี่
เอาคันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเนาะกดติดตามช่องเมืองลาวมักม่วนนำเนาะพี่น้องเรา สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะ
เอานี่มันยังเนี่ย
บายบาย
สีขาวๆเนี่ย
ก็ลอง
เอา
ผัดเผ็ดต่อผัดเผ็ดต่อ เคยกินหรือเปล่า
อันนี้คือต่อเจ้าค่ะ
ตัวดำตัวดำมันปากโป่งเนาะ
ลงเลย มันจะมาแล้วโค้ง อันนี้ผงนัวเจ้าค่ะ โอ้ยผงนัวเนี่ยเปลี่ยนให้ไปอย่างกันเนาะ
ถ่ายให้เบิ่งซื่อเด้อนี่เด้อคลิปเต็มผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มแล้วเข้าไปเบิ่งใน YouTube เอาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ผงนัวเจ้าค่ะ อ่ะใส่อย่างนี้เลยเหรอไม่ใส่เผ็ดบ่นั่นบ่
มีนั่นละใส่มีอะไรใส่เท่านั้นละเท่าที่เห็นง่ายๆรส
มาดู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  ดูดู
สมพอรสชาติมันกินข้าวแล้วเป็นนัวโปะไทยโปะไทย แทนเบอร์ลนจะได้ของ
ถ้ากูเฮ็ดได้จักปาก มันจะขาดจังได้ ไปนิดนึง
น้ำตาลนิดหน่อยน้ำตาลนิดหน่อยลูกต่อเด้อพี่น้องเด้อลูกต่อเด้อ
กะเพราไปแว่ไปเอาละแม่
ตามนี้ทีเดียวกินรสกินสิละ
ไข่กับบ่มีบ่นี่ไข่ โอ้ วันนั้นมาขายลงคลิป มากินกันย่ำ
เป็นนอนยั่วๆจ้า น่ากินน่ากินพี่น้อง หอมบัวแดงใส่ลงไป มีลูกเล่น
นักเรียน
ใส่เท่าที่มี มีอย่างเก็บใส่
มีการกินมาไหมหนึ่ง เอาไปเลย
อ๋อมึงจะได้ ต้องเอาแบบนี้สิค่ะคุณน้อง
ซีมซีม ซีมคำใหญ่
<laughs> กระเป๋ากันแม่
คือซีมคำใหญ่แดง
เดี๋ยวกัน
มันยังแพง
อืม
คลิปเต็มตอนเอาแล้วไปเบิ่งใน
โอ้ย
YouTube เด้อพี่น้องเด้อจะเอาลง YouTube ไปจังได๋รสชาติ แก้วแก้ว
อร่อย อร่อยเลย อืม น่ากินน่ากิน